สวัสดีค่ะ วันนี้ขับรถออกมาเที่ยวข้างนอก ว่าก่อนจะไปเดินนะ ก็เลย จะมาอัดคลิปสั้นๆ เพื่อที่จะอธิบายให้พวกที่ ดูแต่หน้าปก แต่ไม่ได้ไปดูเนื้อหาข้างในว่าพี่พูดอะไรนะคะ เรื่องผู้ชายนอร์เวย์นะ เออก่อนจะคอมเมนต์อะไรก่อนที่จะตัดสินอะไรเนี่ย กรุณาเข้าไปดูเข้าไปฟังให้จบด้วย ไม่ใช่เขียนเอามันนะ คือมันเหมือนนะพอมาอ่านคอมเมนต์แล้วเอ๊ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันรู้สึกว่าสะเหร่อ คือคุณไม่ได้ไปดูเขาไม่ได้ไปอ่านเนื้อหาไม่ได้ไปฟังข้างในเลยว่าพูดอะไร ก็เท่าที่พี่จำได้นะ ก่อนที่พี่จะอัดคลิป พี่ก็บอกแล้วว่าพี่แชร์ประสบการณ์ชีวิตของพี่ เพื่อที่จะแบ่งปัน ว่าสิ่งที่พี่เจอมามันมีอะไรบ้าง สิ่งที่คนอื่นเขาเจอมา จะพยายามสื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าชีวิตคำว่าชีวิตเมียฝรั่งเนี่ย มันไม่ได้สวยหรู ทุกคน ดิฉันเข้าใจว่าคนที่มีสามีดีอ่ะ ย่อมโลกสวยเพราะว่าพวกคุณมีครอบครัวที่อบอุ่นมีชีวิตคู่ที่ดี คุณก็โชคดีไง แต่คุณจะมาตัดสินไม่ได้ว่าเขาจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรที่พวกคุณคอมเมนต์มาน่ะ มันไม่ใช่หรอก แล้วบางคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้หล่อนไปได้ ผัวไทย หล่อนจะได้รู้สึก กูมีผัวไทยมาแล้วค่ะ มีลูกด้วยกันสองคน เนี่ยแสดงว่าไม่ได้ไปเนี่ยไม่ได้ไปฟังข้างในแล้วมาคอมเมนต์เอามาเรียกสะเหร่อนะ ถ้าคลิปพี่ที่พี่ทำมาเนี่ย พี่ก็บอกไว้พี่ไม่ได้เหมารวมหมด อันนี้มันเป็นประสบการณ์เล่าประสบการณ์ชีวิตของพี่ ทุกคนเจอมาไม่เหมือนกันค่ะ มึงอย่าเสลอมาก พี่ไม่ได้โลกสวยค่ะ ไม่ได้มานั่งพับเพียบให้พวกคุณคอมเมนต์ที่เหี้ยใส่ดิฉันได้นะคะ ฟังสิ เข้าไปดูเนื้อหาสิคะ ก็บอกแล้วบอกเกือบทุกคลิปเลยด่ามากูด่ากลับ ก็ตอบกันด้วยเหตุผล พี่บอกไปแล้วว่าทุกสิ่งที่พี่เล่าที่พี่ อัดคลิปอะที่พี่พูดอะมันเป็นประสบการณ์ มันเป็นสิ่งที่พี่เจอมา คนรอบข้างเขาเจอมา พี่เลยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง เพราะว่าโลกมันมีหลายมุม โลกมันไม่ได้สวยทุกมุม โลกไปเนี่ยมันจะไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์ มันมีทั้งมุมดีมุมไม่ดี พยายามสื่อให้ทุกคนได้เห็นว่ามุมเลวร้ายมันก็มีมุมดีมันก็มี ฉันก็พูดเปล่าเปล่าเปล่าว่าไม่ได้เหมารวม แต่พวกคุณก็สมองไม่ทำงานกันเนาะจริงๆ ถ้าพูดภาษาคนมัน ถ้าพวกคุณฉันดิฉันพูดภาษาคนไม่เข้าใจดิฉันก็ หมดความสามารถเพราะถ้าดิฉันพูดภาษาสัตว์ไม่ได้ นะ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็ไปดูช่องอื่น อย่ามาดราม่า เออ เอาคนที่เขาอยากจะฟัง เขาอยากที่จะเรียนรู้ว่าชีวิตจริง ๆ อ่ะมุทุกมุมอ่ะมันเป็นยังไง เพื่อที่ได้ได้ฟังจะได้เข้าใจ จะได้เอาไปปรับใช้จะได้พึงระวัง ไม่ใช่ตั้งความหวังเลิศหรูมีเมียมีได้ผัวฝรั่งตั้งความหวังซะเลิศหรูฉันต้องรวย ฉันต้องชีวิตฉันต้องดีอ่ะมันไม่ได้ดีทุกคน ใช้จงฟังแล้วเอาไปปรับใช้และใช้ อย่าใช้ชีวิตประมาท สิ่งที่พี่พยายามที่จะสื่อ โอ้ยเข้าใจยากเนาะดูก่อนฟังก่อนสิเนื้อหาข้างในอ่ะเข้าไปฟัง เวลาคอมเมนต์จะไม่ต้องสะเหร่อ โอ้เอาแค่นี้แหละ